พันห้าร้อยหกสิบหก ช่วงปลายปีนะครับ ผู้เสียหายนะครับได้มาร้องทุกข์กล่าวโทษให้ดำเนินคดีกับกลุ่มคนร้าย ซึ่งทำการหลอกลวงนะครับ
เอา iPad พี่
ทำเป็นทัก เข้ามาในโซเชียลนะครับแพลตฟอร์มโซเชียลของผู้เสียหาย
ต้องเชื่อมเน็ต
หลังจากมีความสนิทสนมนะครับก็ชักชวนให้ลงทุน
อ่าอ่าส่งให้ อืม
ผู้เสียหายหลงเชื่อ โอนเงินร่วมลงทุนไป
เอาเหรอ
กว่าร้อยครั้งนะฮะหนึ่งร้อยสี่สิบกว่าครั้งนะครับ
อ่ะก็คือเดินไปให้นายแล้วก็บอกว่ามีโทษนี้
สูญเงินไปสามร้อยกว่าล้าน นะครับในเคสนี้
อ่า
ทาง
เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
ตำรวจไซเบอร์เรา ได้ตั้งคณะทำงานสืบสวนสอบสวนนะครับโดยมีท่าน
พอสปอร์ต
พลตำรวจตรีวิวัฒน์คำชำนาญ รองผู้บัญชาการเป็นหัวหน้าคณะ และตำรวจสทหนึ่งหรือไซเบอร์หนึ่ง เป็นคณะพนักงานสืบสวนสอบสวน ซึ่งในคดีนี้นะครับ
แป๊บหนึ่ง
สามารถออกหมายจับผู้เกี่ยวข้องได้ถึงกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบหมายจับ ติดตามจับกุมไปแล้วสี่สิบกว่าหมายนะครับ สองรายล่าสุดที่เราจับกุมได้เนี่ยเป็นรายสำคัญนะครับแล้วก็ได้
เดี๋ยวเพื่อนส่งมาส่วนตัวเลย
คำให้การ
เราจะได้กรอบเอาแค่สามข้อใช่ไหมส่งส่วนตัว
ที่เป็นประโยชน์กับรูปคดีที่เราจะสามารถขยายผลต่อไปได้นะครับโดยสองรายนี้นะครับรายหนึ่ง
แล้วส่งในไลน์กลุ่มเลย มันเดี๋ยวแป๊บนึงมันไม่ได้เปิด
รับว่า สวมบทนะครับเป็นร้อยตำรวจโท พีระ พีระนะครับ สังกัดสภ.เมืองมุกดาหารและอีกรายหนึ่งอ้างตัวเป็นผู้กำกับนะครับ คนที่อ้างตัวเป็นผู้หมวดพีระ เป็นกลุ่มที่เรียกกันว่าสายสองนะครับคือเป็นคนที่สองที่เข้ามาพูดคนที่เป็นผู้กำกับคือสายสามนะครับเป็นตัวที่จะคอยปลอบแล้วก็ บอก จำนวนเงินที่ผู้เสียหายจะต้องโอนเข้ามานะครับหรือเป็นตัวตบเกมนะฮะ ในการปฏิบัติการครั้งนี้นะครับตำรวจไซเบอร์เรานะครับดำเนินการอย่างต่อเนื่องไม่หยุดนะครับที่จะติดตามจับกุมให้ได้ครบถ้วนและก็แน่นอนครับ เราจะพยายามขยายผล
อ้าว
ไปถึง
ไหนอะ
ผู้ที่อยู่เบื้องหลังให้ได้นะครับในส่วนของรายละเอียดการสืบสวนจับกุม
อันนี้ก็ อัน
หรือในเรื่องคดีเดิมนะครับผมขอให้ทางท่าน ผู้การอ้อนะครับพลตำรวจตรีศิริวัฒน์ดีพอผู้การไซเบอร์หนึ่งได้ชี้แจง
มันตัวใหญ่
รายละเอียดให้พี่น้องสื่อมวลชนทราบครับเชิญครับ
มันไม่ใหญ่ มันไม่ได้
ครับเรียนท่านผู้บัญชาการครับพี่น้องสื่อมวลชนนะครับคดีนี้อย่างที่ท่านผู้บัญชาการได้เกริ่นนำมานะครับมูลค่าความเสียหายเนี่ยสามร้อยกว่าล้านนะครับและมีทำเป็นกระบวนการ
หนัก แค่นี้ เอาไม่ไม่ไง
นะฮะอยู่ในฝั่งประเทศกัมพูชานะครับ
โอเค
เคสนี้ที่เราทำเนี่ยนะครับ เป็นตึกตึกหนึ่งเรียกว่าภูริคาสิโนนะครับโดยมีการ แบ่งพื้นที่ในการกระทำความผิดทั้งแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะครับหลอกลงทุน หลอกให้ตกใจนะครับมีการแบ่งห้องสายหนึ่งห้องหนึ่งนะครับเมื่อสายหนึ่งคุยกับเหยื่อเรียบร้อยนะครับเหยื่อเชื่อแล้วก็จะบอกให้คุยกับเจ้าที่ตำรวจยศเล็กก่อนก็คือผู้ต้องหาที่ที่เราจับได้คือสายสองนั่นคือร้อยตำรวจโทจากนั้นร้อยตำรวจโทเนี่ยก็จะพูดประมาณเกลี้ยกล่อมนะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวได้คุยกับท่านผู้กำกับจะมีทางออกอะไรก็แล้วแต่เพื่อที่จะหลอกให้เหยื่อโอนเงินมาอีกเพราะฉะนั้น ทั้งหมดเนี่ยเป็นกระบวนการนะครับแล้วสายสามสายผู้กำกับเนี่ยจะมีความชำนาญการเป็นพิเศษเหมือนเพชฌฆาตนะครับจึงเห็นได้ว่าปริมาณความเสียหายถึงเยอะนะครับแล้วก็เคสเนี้ยเท่าที่ได้ซักถามนะฮะก็เบื้องต้นเนี่ย เขาเจอการรับสมัครงานทาง Facebook นะครับหลอกว่าจะไปทำคาสิโนนะครับแต่พอไปถึงเนี่ยเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะครับแต่ก็ยังสมัครใจทำอีกนะครับสุดท้ายเนี่ยก็ถูกจับกุมดำเนินคดีนะครับซึ่งในรายละเอียดการจับกุมทั้งหมดเนี่ยเดี๋ยวก็จะขอให้ทางท่านผู้กำกับกิจนะครับผู้กำกับสองบกสทหนึ่งนะครับซึ่งเป็นผู้นำทีมในการจับกุมผู้ต้องหาทั้งสองคนครั้งนี้นะครับได้เสนอนำเสนอรายละเอียดครับ
ครับเรียนท่านผู้บัญชาการท่านผู้บังคับการและ พี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านนะครับในส่วนของกองบังคับการสองนะครับหลังจากที่เราได้รับคดีในส่วนของ ไฮบริดนะครับ hybrid scam ที่มีผู้เสียหายสามร้อยกว่าล้านบาท จึงได้มีการสอบสวนรวบรวมพยานหลักฐานมาโดยตลอดนะครับจนกระทั่งทราบว่าความผิดในครั้งนี้ เป็นการเชื่อมโยงถึงแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่ตั้งอยู่ในพื้นที่ของภูริคาสิโน ในพื้นที่ของปอยเปตนะครับจังหวัดประเทศกัมพูชาครับก็จึงได้มีการรวบรวมพยานหลักฐานออกหมายจับผู้เกี่ยวข้องที่ทำหน้าที่ต่างๆในแก๊งคอลเซ็นเตอร์ รวมทั้งสิ้น สี่สิบสี่ สี่สิบสี่ หมายนะครับ มีทั้งสายหนึ่งสายสองสายสาม และผู้ที่ให้การสนับสนุนในเรื่องของการทำหมายปลอม การจัดหาบัญชีการจัดหาซิมนะครับ ก็ทำให้สามารถจับกลุ่มสายหนึ่งเนี่ยที่ทำหน้าที่ในการหลอกลวงผู้เสียหายในเบื้องต้นเนี่ย ได้สองจากยี่สิบหมายจับกลุ่มได้หกนะครับแล้วก็สายสองที่ทำหน้าที่ในการเป็นเจ้าหน้าที่เบื้องต้นเพื่อหลอกให้ผู้เสียหายเชื่อ ก็ทั้งหมดสิบเอ็ดหมายจับกลุ่มได้สองครับแล้วก็ในครั้งนี้จับกลุ่มเพิ่มได้อีกหนึ่งเป็นสามนะครับ แล้วก็สายสามนะครับจะเป็นผู้ที่ปิดเกมดังที่ท่านผู้การนำเรียนนะครับ ก็สามารถจับกลุ่มได้แล้วสองครั้งนี้ได้หนึ่งก็จะเป็นสาม สามคนครับ ท่านนี้ครับ
ครับ ในการทำงานของแก๊ง call center นะครับผมจะพูดให้ พี่น้องสื่อมวลชนได้เห็นภาพนะครับ หนึ่งเนี่ย เขาจะแบ่งไซต์งานเนี่ยเป็นสามส่วนนะครับในปัจจุบันนะครับส่วนแรกเนี่ยเป็นที่พัก ที่พักเนี่ยมักจะอยู่ติดกับส่วนที่เรียกว่าออฟฟิศหลอกลวงครั้งนี้คูริคาสิโนเนี่ย จะเป็นออฟฟิศหลอกลวงนะครับก็จะมีอาคารที่พักอยู่ใกล้กัน หลังจากที่ทำการหลอกลวงเสร็จเนี่ยเขาจะมีออฟฟิศการเงินอีกหนึ่งออฟฟิศ ออฟฟิศการเงินเนี่ยในเคสนี้จะไปอยู่ที่ตึกยี่สิบห้าชั้นกับตึกสิบแปดชั้นนะครับซึ่งบัญชีม้าที่เปิดไว้เพื่อ รับเงินจากผู้เสียหายที่ถูกหลอกลวงนะครับ จะต้องไปสแกนใบหน้าที่นั่นโดยบัญชีม้าเนี่ยให้การรับว่า ตอนที่เปิดบัญชีม้าให้กับกลุ่มแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยจะต้องเปิดทั้งบัญชีธนาคารไทยและบัญชีคริปโตนะครับแล้วก็ในการสแกนใบหน้าจะไปสแกนใบหน้าที่ตึก ยี่สิบห้า ชั้นและตึก สิบแปด ชั้น นี่คือรูปแบบการทำงานของแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะครับในการหลอกลวงก็จะแบ่งเป็นสายหนึ่งสายสองสายสาม ตามที่ท่านผู้การอ้อได้เรียนให้ทราบนะครับ อันนี้คือรายละเอียดในการปฏิบัติการของพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์ครับ สุดท้ายนะครับทางตำรวจไซเบอร์อยากจะฝากประชาสัมพันธ์เนื่องจากในขณะนี้นะครับทางรัฐบาลมีโครงการเที่ยวไทยคนละครึ่ง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เริ่มมีกลุ่มมิจฉาชีพนะครับส่ง เอส เอ็ม เอส หลอกขอ โอ ที พี ในช่วงเทศกาลนี้โดยอ้างว่าจะคืนเงินให้กับพี่น้องประชาชนที่เข้าร่วมกิจกรรม ก็ขอเตือนพี่น้องประชาชนนะครับว่าการส่ง เอส เอ็ม เอส แล้วให้กดลิงก์หรือให้เราทำกิจกรรม ทางธนาคารนะครับ ในส่วนของราชการไม่มีการทำการดังกล่าว นะครับถ้าท่านได้รับข้อความดังกล่าวถือว่าเป็นข้อความของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ของมิจฉาชีพท่านอย่าได้หลงเชื่อนะครับขอบคุณครับ
ต่อไปเป็นการตอบข้อซักถามพี่ๆสื่อมวลชนค่ะ
ใช่ครับ ครับ ใช่ครับเป็นกองร้อยปอยเปตนะครับ สายสองเนี่ยอ้างตัวเป็นร้อยตำรวจโทคนหนึ่งที่เราจับได้เนี่ยอ้างตัวเล่นบทอย่างเงี้ยสวมบทแล้วกันสวมบทร้อยตำรวจโทอีกคนหนึ่งที่จับได้ครั้งนี้สวมบทผู้กำกับครับ อ้างตัวเป็นผู้กำกับที่
เมืองมุกดาหาร
เมืองมุกดาหารโรงพักเดียวกันกับ ร้อยโทพีระครับ
คือเสริมท่านผู้บัญชาการเสริมผู้บัญชาการหนึ่งคือว่าทำไมต้องหนึ่ง สอง สาม หนึ่งสายหนึ่งเนี่ยคือมือสมัครเล่นเพิ่งมาฝึกงานนะครับอาจจะยังไม่มีความเชี่ยวชาญก็คือเหมือนกับสายแรกที่คุยกับเรานี่แหละพอเริ่มมีความเชี่ยวชาญขึ้นก็จะพัฒนาตัวเองเป็นสายสองซึ่งจะได้เงินตอบแทนมากขึ้นจากเดิมเนี่ยสายหนึ่งได้เงินเดือนประมาณ สองหมื่นห้าพัน ถึง สามหมื่น สายสองเนี่ยนอกจากเงินเดือนแล้วจะมีเปอร์เซ็นต์ประมาณหก หกจุดห้า หก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าสายสามเนี่ยมีความเชี่ยวชาญแล้วนะครับไม่ต้องมีเงินเดือนแต่ได้ผลตอบแทน สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะนั้นหลอกหนึ่งล้านบาทเขาได้ไปเลย หนึ่งแสน ถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทเพราะนั้นก็เลยเป็นสิ่งที่ล่อใจที่ไอคนที่ไปทำงานที่แก๊งคอลเซ็นเตอร์จะพยายาม up level ตัวเองให้มีความเชี่ยวชาญชำนาญการในการหลอกลวงพี่น้องคนไทยมากขึ้นนะครับธรรมชาติของแก๊งคอลเซ็นเตอร์เป็นอย่างนี้แล้วเหมือนที่ท่านผู้จัดการบอกในในอาณาบริเวณใน area ที่ปอยเปตเนี่ยก็จะมีแบ่งตึกชัดเจนเลยตึกนี้อย่างเช่นภูริคาสิโนเป็นตึกที่ ใช้หลอกลวง ด้านหลังมีตึกห้องพัก ตึก สิบแปด ชั้น ตึก ยี่สิบห้า ชั้น เป็นเรื่องการเงิน เอาคนมานั่งสแกนใบหน้า บัญชีม้า เขาจะแบ่งหน้าที่กันทำชัดเจนแบบนี้ โดยมีบอสจีนเทาเป็นคนควบคุมครับ
ค่ะ สำหรับผู้ต้องหาที่เขาอ้างว่าเขาถูกหลอกไปอีกทอดหนึ่งอะค่ะ เรามีหลักฐานเชื่อได้ไหมคะว่าเขาถูกหลอก
ในเบื้องต้นเราไม่ได้เชื่ออยู่แล้วครับนะครับหนึ่งเนี่ยต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่า เหตุที่เราไม่เชื่อนะครับแต่เราก็รับฟังคำให้การเขานะครับแต่เหตุที่เราไม่เชื่อหนึ่งเนี่ยท่าน สมัครงานเนี่ยนะครับในเว็บเนี่ย หลายเว็บที่รับสมัครงานก็แจ้งอยู่แล้วว่าท่านต้องไปทำงานที่ประเทศกัมพูชา แล้วตอนที่ท่านข้ามแดนไปนะครับก็ไม่ได้ผ่านทางช่องทางตรวจคนเข้าเมืองท่านผ่านทางช่องทางธรรมชาตินะครับ ทั้งหมดที่ข้ามไปรู้ตัวอยู่แล้วว่าลักลอบ การขายบัญชีม้าการให้เปิดบัญชีม้าทุกคนรู้อยู่แล้วว่าเป็นความผิดตามกฎหมายไทยนะครับแล้วยังต้องข้ามไปเพื่อสแกนใบหน้างั้นทั้งหมดเนี่ยรับรู้เบื้องต้นนะครับว่าเป็นการไปทำงานที่ผิดกฎหมายและนะครับ ทราบกันมาโดยตลอดเป็นระยะเวลา ในช่วง สองถึงสาม ปีที่ผ่านมาว่าแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยมีฐานปฏิบัติการอยู่รอบชายแดน ประเทศไทยอยู่ในประเทศเพื่อนบ้านนะครับรวมทั้งฝั่งกัมพูชาในเคสนี้ด้วย ทุกคนรู้อยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราถือว่าทุกคนมีความผิดในฐานมีส่วนร่วมในองค์กรอาชญากรรมข้ามชาตินะครับตลอดจนผู้ที่ให้การสนับสนุนนะถ้าท่านคิดว่าท่านไปแล้วทำการหลอกลวงพี่น้องคนไทยท่านได้รายได้นะครับแต่ท่านกำลังทำร้ายพี่น้องคนไทยด้วยกัน นะครับทั้ง ส่วนบุคคลและในภาพรวมความมั่นคงของประเทศชาติด้วยเงินทั้งหมดที่ถูกหลอกลวงไปนะครับไม่ได้กลับเข้ามาสู่ระบบเศรษฐกิจของประเทศไทยอีกต่อไปถูกหลอกลวงไปอยู่ทางฝั่งประเทศเพื่อนบ้านถูกหลอกลวงไปยังแก๊งจีนเทาทั้งหลายนะครับ และท่านยัง กระทำความผิดในฐานหนักตามที่ผมได้เรียนให้ทราบเพราะฉะนั้นเตือนนะครับว่า ถ้าท่านกลับตัวกลับใจขอให้เข้ามาพบตำรวจไซเบอร์เรานะครับโทษหนักก็จะเป็นเบาท่านจะได้รับสิทธิ์ตามกฎหมายทุกอย่างนะครับถ้าท่านสมัครใจมามอบตัวครับขอบคุณครับ
แล้ว
เอ่อ ผมต้องเรียนอย่างนี้ครับผมไม่ทราบว่าจะเป็นบัญชีเดียวกันหรือเปล่านะครับแต่เนื่องจากว่าผู้ต้องหาเนี่ยก่อเหตุเป็นระยะเวลานานแล้วก็มีผู้เสียหาย หลายรายนะครับก็อาจจะเป็นผู้เสียหายรายที่ไปร้องทุกข์ดำเนินคดีที่กองปราบก็เป็นไปได้ในส่วนนี้ ผมใช้ทางท่านผู้การอ้อนะครับซึ่งก็ได้ประสานงานกันอยู่แล้วนะครับจะได้แจ้งให้ทาง หน่วยงาน ที่มีอำนาจสอบสวนนะครับทั้ง สอบสวนกลางแล้วก็ตำรวจภูธร ตำรวจนครบาลนะครับได้ทราบว่าทางไซเบอร์เรามีการจับกุมนะครับผู้ต้องหารายนี้ ซึ่งหาก หน่วยงานใดนะครับมีข้อมูลหลักฐานที่จะดำเนินคดีกับผู้ต้องหารายนี้ก็จะได้ทำการอายัดตัวนะครับ
ท่านผบคะเวลาเราพูดถึงเคสแบบนี้ค่ะ ส่วนใหญ่จะมีบอสจีนคุมเกือบทุกสายถูกไหมคะ
ใช่ครับ
แล้วอย่างเงี้ยถ้าเราอยากได้ตัวเขาคือมันเป็นองค์กรอาชญากรรมข้ามชาติ มันต้องใช้ เอ็ม แลบ หรือว่าขอเลสโนอีกไหมคะในการที่จะจับบอสพวกนี้
ใน ส่วนของการสอบสวนนะครับบางกระบวนการก็ต้องใช้ เอ็ม แลก นะครับ ในส่วนของการติดตามจับกุมตัวแน่นอนครับเราต้องดำเนินคดีและออกหมายจับในประเทศเราให้ได้ก่อนนะครับทุกรายที่เราออกหมายจับได้ ถ้าเราจะติดตามจับกุมตัวนะครับเราก็ต้องมีการประสานไปยังประเทศที่เป็น ที่หลบซ่อนหรือพักพิงของผู้ต้องหาตามหมายจับของเราและก็ต้องส่งหมายจับเรานะครับประสานไปยังตำรวจสากลนะครับซึ่งเราก็เป็นสมาชิกอยู่ในองค์กรนี้ด้วยนะครับ
คนพวกนี้มีแนวโน้มที่จะเข้ามารับการรักษาพยาบาลในไทยหรือว่ามีธุรกรรมนิติกรรมในไทยบ้างไหมคะเพราะเขาเข้ามาถ้ามีหมายจับเราก็จะได้จับตัวเขาได้
ต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่าเนื่องจากว่าประเทศไทยกับประเทศกัมพูชาเนี่ยมีอาณาเขตติดต่อกันนะครับก็อาจจะเป็นไปได้ที่คนส่วนนี้จะมีการทำธุรกรรมนะครับ หรือการเดินทางมาท่องเที่ยว หรือมารับบริการต่างๆในประเทศไทยโดยเฉพาะอย่างที่น้องถามเมื่อสักครู่นะครับว่าเรื่องการรักษาพยาบาลก็มีโอกาสเป็นไปได้ รู้ตัวอยู่แล้วครับ ก็น่าจะเป็นอย่างนั้น ครับก็เราเพิ่งจับได้ก็น่าจะกลับมาไวๆนี้ ก็เป็นไปได้ครับผมก็ถึงอยากประชาสัมพันธ์นะครับว่า ก็อยากให้กลับเข้ามาแล้วมามอบตัวเลยนะครับเพื่อประโยชน์ตามกฎหมายของท่านเองให้การที่เป็นประโยชน์นะครับก็จะเป็นประโยชน์ของท่าน ตามกฎหมายการมีส่วนร่วมในองค์กรอาชญากรรมข้ามชาติเนี่ยนะครับถ้าผู้กระทำความผิดเนี่ยสมัครใจให้การเป็นประโยชน์นะครับก็จะเป็นสิทธิของท่านเองที่จะได้รับการลดหย่อนผ่อนโทษครับ
ได้ถามเขาไหมว่าที่เขากลับมาเนี่ยกลับเพราะว่าทางรัฐบาลเขมรกดดันหรือว่า เขากลัวหรือว่าเขาไม่กลัวเราถึงกลับ
ท่านผู้การอ้อ
คือเขาเกิดความไม่มั่นใจนะครับเนื่องจากสถานการณ์ช่วงนี้นะครับก็เลยกลับมาครับแล้วก็กลับมาทำงานรับจ้างนะครับจน ทางฝ่ายสืบสวนเนี่ยไปตามจับกุมได้ที่จังหวัดภูเก็ตครับ
แสดงว่าคำให้การที่บอกว่าโดนหลอกนู่นนี่นั่นน่ะมันก็ โกหกหมดเลยเพราะว่ากลับมาแล้วยังไม่มอบตัว
ก็อย่างนี้ครับผมเรียนพี่น้องสื่อมวลชนครับ ผู้ต้องหาเนี่ยสิทธิตามกฎหมายไทยผู้ต้องหาจะให้การอย่างไรก็ได้เพื่อให้ตัวเองพ้นผิดอันนี้เป็นสิทธิตามกฎหมายของเขางั้นเขามีสิทธิให้การอย่างไรก็ได้แต่ทางเจ้าที่ตำรวจทางพนักงานสอบสวนเราก็ต้องรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อที่จะพิสูจน์ความผิดเขาและพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของเขาด้วยตามคำให้การของเขาด้วยนะครับ
หมายความว่ารอบนี้เอาจริงเอาจังแล้วใช่ไหมคะ
เราเอาจริงเอาจังมาตั้งนานแล้วครับเรื่องแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะครับเอาจริงเอาจังมาตั้งนานแล้วนะครับ
แต่แต่มันเหมือนว่าก่อนหน้านี้ก็มีการเจรจาเอามา บอกว่าเขาเป็นเหยื่อ ช่วย
อ๋อเป็นลายๆไป ต้องดูเป็นลายๆไปนะครับ เอาตั้งแต่ที่ผมมารับตำแหน่งแล้วกันนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นผู้ต้องหาไม่ใช่เหยื่อ
ถ้างั้นอย่างนี้มันจะมีแนวโน้มขยับไปสู่นโยบายระดับชาติไหมคะก็คือ โยบายเรียกกลับคนไทยที่ไปทำสแกมเมอร์ romance scam ที่กัมพูชา
เราอย่าเรียกว่าเรียกกลับคนไทยเลยครับนะครับคนไทยเนี่ย เราเป็นประเทศประชาธิปไตยนะครับมีสิทธิเสรีภาพแต่สิทธิเสรีภาพนั้นท่านต้องไม่ทำผิดกฎหมายไทยด้วยนะครับแล้วท่านต้องรู้ว่าการที่ท่านไปทำงานในแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ย หนึ่งมันผิดศีลธรรมนะครับมันทำร้ายพี่น้องคนไทยด้วยกันทำร้ายทั้งตัวบุคคลที่ถูกหลอกลวงและก็ทำร้ายประเทศในภาพรวมทั้งความมั่นคงทางเศรษฐกิจด้วยนะครับและที่สำคัญที่สุดท่านทำผิดกฎหมายสถานหนักตัวท่านก็ต้องรับผลร้ายนะครับ และก็เมื่อท่านทำความผิดฐานมีส่วนร่วมในองค์กรการข้ามชาตินะครับ ผมกำลังให้พิจารณาขยายผลนะอันนี้ผมเรียนเตือนไว้เลยนะครับ ถ้าเงินที่ท่านส่งกลับมาให้พ่อแม่พี่น้องท่านเนี่ยถ้าพ่อแม่พี่น้องท่านเนี่ยรู้ว่าท่านทำงานแก๊งคอลเซ็นเตอร์แล้วรับเงินพวกนั้นเนี่ยก็อาจจะเข้าข่ายเป็นความผิดฐานฟอกเงินด้วยก็ได้นะครับท่านก็ระมัดระวังให้ดี
จริงๆเนี่ยก็ฝากไว้เลยนะครับว่าถ้าท่านเห็นโฆษณาการไปไปทำงานต่างประเทศโดยเฉพาะประเทศที่อยู่ชายแดนนะครับซึ่งมักจะอ้างว่าให้รายได้สูงแล้วก็ไม่จำเป็นต้องมีประสบการณ์การทำงานนะครับอันเนี้ยพึงสันนิษฐานไว้ก่อนว่าอาจจะเป็นแก๊งอาชญากรรมซึ่งถ้าท่านหลงเชื่อหรือท่านรู้อยู่แล้วล่ะแล้วท่านก็ข้ามไปทำงานกับเขา ไม่คุ้มนะครับได้เงินเดือนไม่เท่าไหร่องค์กรอาชญากรรมข้ามชาติเนี่ย โทษเนี่ยจำคุกสิบห้าปีนะครับเพราะฉะนั้นก่อนที่จะเชื่อก่อนที่จะข้ามไปฝั่งประเทศเพื่อนบ้านเพื่อที่หวังจะไปทำงาน ตามที่โฆษณาขอให้ พึงสังวรในเรื่องนี้ด้วยนะครับมันไม่คุ้มเพราะท่านถูกดำเนินคดีเนี่ยก็เดือดร้อนหมดทั้งตัวท่านเองและครอบครัวครับ
ครับสุดท้ายนะครับผมอยากจะฝากประชาสัมพันธ์พี่น้องประชาชนนะครับ ภัยอาชญากรรมออนไลน์ยังเป็นภัยอาชญากรรมอันดับหนึ่งที่เข้ามา ดำเนินการกับท่านหลอกลวงให้ท่านตกเป็นเหยื่อทุกวันนี้นะครับยังมีพี่น้องประชาชนตกเป็นเหยื่ออยู่สถิติแม้จะลดลงบ้างนะครับแต่ก็ยังมีผู้ตกเป็นเหยื่อกว่าวันละ หนึ่งพัน รายความเสียหายกว่าเจ็ดสิบล้านบาทต่อวันเพราะฉะนั้นท่านจะต้องนะครับตระหนักว่าภัยพวกนี้ยังดำรงคงอยู่ท่านต้องไม่เชื่อง่ายนะครับท่านจะต้องเอ๊ะไวนะครับแล้วก็ท่องไว้นะครับว่าถ้าท่านรีบโอนโจรยิ้มนะครับขอบคุณครับ
ขออนุญาตครับ
ท่านครับท่านครับยังพอมีคำขอสักสองคำถามครับคดีเมื่อวานเนี่ยครับทางปปมีการลงพื้นที่ไปตามคดีในส่วนของคดีของท่านเจ้าคุณอ่างที่มีการสีกากอล์ฟเนี่ยเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้อง
ในเรื่องของ
และเมื่อเช้ามีรายงานว่าเจ้าตัวเนี่ยยอมรับว่าไปยุ่งเกี่ยวกับเว็บพนันออนไลน์ อันนี้ทางไซเบอร์จะเข้าไปตรวจสอบเรื่องนี้ไหมฮะ
ครับเดี๋ยวผมจะให้ทางท่านผู้การนะครับสทสองได้ตรวจสอบนะครับ
ต้องเชิญต้องเชิญมาให้ข้อมูลที่นี่ด้วยไหมฮะ
ผู้รับผิดชอบ ก็เดี๋ยวจะพิจารณานะครับว่า ถ้าท่าน ทำความผิดนะครับหรือมีส่วนร่วมนะครับไปร่วมเล่นการพนันออนไลน์ก็เดี๋ยวคงต้องดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้อง
คำว่าการที่อาตัวคุณก๊อฟเนี่ยรับสารภาพเลยว่านำเงินไปเสียพนันออนไลน์เป็นล้านๆอย่างเงี้ยตรงนี้ความผิดมันชัดแจ้งอย่าง
ก็ถ้าเขาท่านรับสารภาพเดี๋ยวคงต้องสอบปากคำนะครับถ้ารับจริง นะครับว่าทำจริงก็มีความผิดอยู่แล้วครับ
เพราะตอนนี้รับกับสื่อเลยออกข่าวเลย
ก็เดี๋ยวต้องมาก็เดี๋ยวจะได้เชิญมานะครับ
มีการเชิญแต่คราวนี้ในส่วนของการขยายผลว่า ไอ้เว็บนี้เป็นของใครยังไงเนี่ยต้องเริ่มต้นจากที่คุณอาสีกากอฟเลยใช่ไหม
เดี๋ยวในส่วนของการขยายผลนะครับเบื้องต้นเนี่ยเพิ่งได้รับทราบนะครับก็คงจะต้องมีการตรวจสอบตามคำให้การก่อนนะครับ
ส่วนใหญ่ไซเบอร์นี่ทำงานเร็วอยู่แล้วสัปดาห์หน้านี่เชิญมาเลยไหมฮะ
ก็ทำงานเร็วอยู่แล้วนะฮะ
อันนี้ขออีกประเด็นนึงฮะที่แถวพัทยาเนี่ยมีรายงานว่ามีคนเนี่ยตกลงมาเสียชีวิตจากชั้นหกปรากฏว่าขึ้นไปตรวจสอบด้านบนแล้วเนี่ยในห้องเนี่ยลักษณะเหมือนพฤติกรรมเนี่ยเหมือนมีภาพที่ปรากฏออกมาคือเหมือนคล้ายๆแก๊งคอลเซ็นเตอร์หมดเลยซึ่งคนที่เช่าอยู่เป็นคนจีนแล้วหลบหนีออกไปด้วยเบื้องต้นเนี่ยได้รับรายงานมาว่า
ครับ
เจ้าหน้าที่ตำรวจในพื้นที่บอกว่าไม่เกี่ยวกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์อันนี้ทางตำรวจไซเบอร์จะเข้าไปตรวจสอบเรื่องนี้ไหม
ผมให้ทางท่านผู้กำกับที่รับผิดรับผิดชอบพื้นที่จังหวัดชลบุรีนะฮะตรวจสอบอยู่
แสดงว่าเราได้รับรายงานเรื่องนี้แล้วใช่ไหมครับ
ครับก็ผมเดี๋ยวรอรายงานจากทางตำรวจไซเบอร์ในพื้นที่ก่อน
แล้วที่ผ่านมาเนี่ยในประเทศไทยเนี่ยมีชาวจีนหรือกลุ่มกรอาชญากรข้ามชาติเนี่ยมาตั้งฐานในประเทศไทยไหมฮะเป็นชาวจีน
ก็มีบ้างนะครับตำรวจไซเบอร์เราเองก็มีจับได้นะครับหรือตำรวจหน่วยอื่นก็มีจับได้เป็นระยะระยะนะครับ
ท่านคะ ท่านคะเมื่อวานนี้ค่ะทางด้านของกรมการปกครองเข้าไปจับกุมบ่อนการพนันภายในซอยพหลโยธินห้าสิบสองนะคะแล้วพบว่ามันมีคอมพิวเตอร์อยู่ประมาณสิบตัวแล้วทางผู้จัดให้เล่นการพนันเองก็ยอมรับว่ามีการเปิดให้เล่นพนันออนไลน์
ครับ
มีการเงินสดหมุนเวียนมาภายในหนึ่งวันเนี่ยแปดแสนบาทแล้วก็ได้หลังจากได้เงินมาแล้วมีการโอนไปยังประเทศกัมพูชาทันทีอะค่ะไม่ทราบว่าเรื่องนี้ท่านได้รับรายงานบ้างหรือยังคะ
ในเรื่องนี้นะครับก็คงจะได้ประสานปฏิบัติแต่ว่าก็คงเป็นเรื่องที่ทางพนักงานสอบสวนทางตำรวจนครบาลนะครับคงจะได้ดำเนินการสืบสวนสอบสวนขยายผลต่อไปนะครับ ครับขอบคุณครับ
ก็เสร็จสิ้นไปแล้วนะคะสำหรับการแถลงผล